ท่าที่ห้านะเจ้า อันนี้เป็นสมาธิบำบัด เอส เค ที ซี ทำจำนวน สามสิบ รอบลมหายใจเหมือนกัน ถ้าหากใครสามารถตีเดินได้ก็คือเดินนะเจ้า วันละ สามสิบ นาที แต่จะมีแถมวิธีคือเดินอยู่ในท่านั่งเจ้า เดี๋ยวลองมาทำกันนะเจ้า สามารถทำอยู่ในการนั่งในพื้นราบ แล้วก็นั่งบนเก้าอี้ได้เจ้า แต่ถ้าหากสามารถได้ก็คือเก้าอี้บนที่สูงมากนั่งนะเจ้า เพราะว่าอาจจะทำให้เราอะหัวทิ่มได้ เริ่มเดินในท่านั่งกันเจ้า โดยตีเตรียมก่อนเนาะ เอามือสองข้างนะเจ้าวางแตะกันเบาๆบริเวณหน้าท้อง แล้วก็หายใจออกทางปากเจ้าเบาๆช้าๆใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที แล้วสูดหายใจเข้าทางจมูกช้าๆบ่ต้องบังคับเจ้าคือเป็นธรรมชาติเห็นประมาณ สิบห้า วินาที แล้วก็กั้นลมหายใจไว้ สาม วินาที อันนี้คือหนึ่งรอบลมหายใจ ทำแบบนี้สามรอบลมหายใจเจ้า อันนี้เพื่อเตรียมก่อนมาเริ่มเจ้าด้วยการหายใจเข้าทั้งจมูกหรือว่าทางหูดังจ้าๆบ่ต้องบังคับเจ้า พร้อมกับยกเท้าข้างขวาขึ้น อ่า จ้าๆใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที แล้วก็กั้นลมหายใจข้างเท้าไว้ หลังจากนั้นหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆค่อยๆเอาเท้าลงจ้าๆฮื้อแตะพื้นใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที อ่า ต่อไปสูดหายใจเข้าทางจมูกหรือว่าทางหูดังจ้าๆยกเท้าข้างซ้ายขึ้น สิบห้า วินาที แล้วก็กั้นลมหายใจไว้ สาม วินาที หลังจากนั้นผ่อนลมหายใจออกทางปากเบายาวพร้อมกับค่อยๆวางเท้าข้างซ้ายลงถึงพื้นนี่ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที อันนี้คือหนึ่งรอบนะเจ้า ทำต่อเนื่องไปทั้งหมดนะเจ้า สามสิบ รอบลมหายใจเจ้า